Reading for you โดยแมวเหมียว วันนี้เสนอมงคลชีวิต 38 จากหนังสือทำวัตรเช้าเย็น และบทสวดมนต์พิเศษบางบท วัดโมกขวนาราม อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ฉบับพุทธศักราช 2560 มงคลชีวิต 38 เป็นมงคลอันสูงสุดของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย มงคลชีวิต 38 ประการ เป็นหมวดธรรมะ ที่เข้าใจง่าย สามารถนำไปปฏิบัติ ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ได้ตามความเหมาะสม สำหรับท่านใด ที่ชอบไหว้พระสวดมนต์ ใช้เป็นบทสวดมนต์ได้อีกบทหนึ่ง เนื้อหาไม่ยาวมาก สมองของคนเราถ้าบันทึกอะไรให้เขาซ้ำๆบ่อยๆ ก็จะจำได้ แม้แต่บทสวดมนต์ที่เป็นภาษาบาลี ถ้าเราอ่านหรือท่องบทไหนบ่อยๆ จะสามารถจำได้โดยอัตโนมัติ ต่อไปเราจะท่องได้โดยไม่รู้ตัว อีกทั้งถ้าใครได้เปล่งหรือพูด หรืออ่านภาษาบาลี จะเป็นมงคลอย่างสูงกับชีวิต เนื้อหามงคล 38 เป็นมงคล เป็นประโยชน์กับผู้ที่ได้อ่าน ได้ท่อง หรือนำไปปฏิบัติทั้งในปัจจุบัน หรือขณะมีชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์ และจะเป็นปัญญา เป็นบารมี ติดตัวเราไป ข้ามภพ ข้ามชาติ เพื่อการเข้าใกล้พระนิพพาน จนกระทั่งหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ในภพชาติต่อต่อไป อเสวนาจะพาลานัง การไม่คบคนพาล ปันทิตานันจะเสวนา การคบบัณฑิต ปูชาจะปูชนียานัง การบูชาต่อบุคคลควรบูชา เอตมังคลมุตตมัง กิจสามอย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด ปฏิรูปเทสวาโสจะ การอยู่ในประเทศอันสมควร ปุเพจะกตปุญญตา การเป็นผู้มีบุญได้ทำไว้ก่อน อัตตสัมมาปณิธิจะ การตั้งตนไว้ชอบ เอตมังคลมุตตมัง กิจสามอย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด พาหุสัจจัญจะ การเป็นผู้ได้ยินได้ฟังมาก สิปปัญจะ การมีศิลปวิทยา วินโยจะสุสิกขิโต วินัยที่ศึกษาดีแล้ว สุภาสิตาจะ ยาวาจา วาจาที่เป็นสุภาษิต เอตมังคลมุตตมัง กิจสี่อย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด มาตาปิตุอุปัฏฐานัง การบำรุงเลี้ยงดูบิดามารดา ปุตตะทารัสสะสังคโห การสงเคราะห์บุตรและภรรยา อนากุลาจะกัมมันตา การงานที่ไม่ยุ่งเหยิงสับสน เอตมังคลมุตตมัง กิจสามอย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด ทานันจะ การบำเพ็ญทาน ธัมมจริยาจะ การประพฤติธรรม ญาตกานันจะ สังคโห การสงเคราะห์หมู่ญาติ อนะวัชชานิกัมมานิ การงานอันปราศจากโทษ เอตมังคลมุตตมัง กิจสี่อย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด อารตีวิรตีปาปา การงดเว้นจากบาปกรรม มัชฌปานาจะสัญญโม การเหนี่ยวรั้งใจไว้ได้จากการดื่มน้ำเมา อัปปมาโทจะธัมเมสุ การไม่ประมาทในธรรมทั้งหลาย เอตมังคลมุตตมัง กิจสามอย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด คารโวจะ ความเคารพ นิวาโตจะ ความถ่อมตัว สันตุฏฐทีจะ ความสันโดษ กตัญญุตา ความกตัญญู กาเลนะธัมมัสสาวนัง การฟังธรรมตามกาล เอตมังคลมุตตมัง กิจห้าอย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด ขันตีจะ ความอดทน โสวัจจัสสัตตา ความเป็นคนว่าง่าย สมนานันจะทัสสนัง การพบเห็นผู้สงบจากกิเลส กาเลนะธัมมสากัจฉา การสนทนาธรรมตามกาล เอตมังคลมุตตมัง กิจสี่อย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด ตะโปจะ ความเพียรเผากิเลส พรหมจริยัญจะ การประพฤติพรหมจรรย์ อริยสัจจานะทัสสนัง การเห็นอริยสัจ นิพพานะสัจฉิกิริยาจะ การทำพระนิพพานให้แจ้ง เอตมังคลมุตตมัง กิจสี่อย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด พุทธัสสะโลกะธัมเมหิ จิตตัง ยัสสนะกัมปติ จิตของผู้ใดอันโลกธรรมทั้งหลายถูกต้องแล้วย่อมไม่หวั่นไหว อโศกัง เป็นจิตไม่เศร้าโศก วิรชัง เป็นจิตไร้ธุลีกิเลส เขมัง เป็นจิตเกษมสาร เอตมังคลมุตตมัง กิจสี่อย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด เอตาทิสานิ กัตตวานะ สัพพัทธมะปราชิตา สัพพัทธโสถิง คัจฉันติ ตันเตสัง มังคลมุตตมันติ เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายได้กระทำมงคล เช่นมงคลเหล่านี้ ให้มีในตนได้แล้ว จึงเป็นผู้ไม่พ่ายแพ้ในที่ทั้งปวง ย่อมถึงซึ่งความสวัสดีในทุกสถาน ทั้งหมดนี้เป็นมงคลอันสูงสุดของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นโดยแท้ ด้วยประการฉะนี้แล สาธุ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ โปรดกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ การให้ปัญญาเป็นทาน มีคุณค่ากว่าการให้ทั้งปวง พบกันอีกครั้งในคลิปต่อไปนะคะ ด้วยรักจากใจช่อง Reading for You โดยแมวเหมียว ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ